สวัสดีครับ FC ของน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 21 แล้วนะครับ พี่น้องก็ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับสำหรับไทยรัฐอวอร์ดนะครับ หรือว่าไทยรัฐที่สุดแห่งปีนะครับ ก็เหลือเวลาอีก 2 วันแล้วนะครับ พี่น้องเราก็ต้องรอลุ้นอย่างเดียวนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับ ในช่วงเวลานี้นอกจากรอลุ้นผลคะแนนอย่างเดียวนะครับ ถ้าหากผลคะแนน SMS ของน้องต้นข้าวเยอะนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ น้องต้นข้าวอาจจะเบียดขึ้นไปเป็นที่หนึ่งก็ได้นะครับ พี่น้องนาทีนี้ก็ต้องลุ้นอย่างเดียวนะครับ และอีกหนึ่งรายการนะครับที่จะตัดสินแบบไล่เลี่ยกันเลยนะครับ ไทยรัฐอวอร์ดนะครับ ก็วันที่ 23 นะครับ แล้ว Thailand Top Vote ก็วันที่ 25 มกรานะครับ พี่น้องก็คือยังโหวตกันได้นะครับสำหรับ Thailand Top Vote นะครับ น้องต้นข้าวตอนนี้ก็ยังอยู่อันดับที่ 1 นะครับ แต่คะแนนก็ยังไม่ได้ทิ้งห่างที่ 2 มากนะครับ ร่วมกันโหวตให้น้องต้นข้าวเยอะๆ ให้ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีทองของน้องต้นข้าวนะครับ พี่น้อง แอดมินเองก็จะเกาะติดทุกวันนะครับ เรื่องการโหวตของน้องต้นข้าวนะครับ ก็เพราะว่าแอดมินก็อยากให้น้องต้นข้าวได้ทุกรางวัลในปีนี้นะครับ ให้ปีนี้เป็นปีทองของน้องต้นข้าวนะครับ พี่น้อง และทุกแพลตฟอร์มนะครับ น้องต้นข้าวสุปรียาก็คือตัวเต็งนะครับสองรางวัลใหญ่นี้นะครับ พี่น้องก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ วันที่ 23 แล้ว 25 นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ พี่น้อง และในช่วงเวลานี้นะครับ หลาย ๆ แพลตฟอร์มนะครับ หรือว่าหลาย ๆ ช่องทางสื่อโซเชียลก็จับจ้องไปที่ผลรางวัลนะครับ จะออกมาแบบไหนนะครับ พี่น้องแอดมินเองก็ได้หาข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับเพจต่างๆนะครับ มาพูดคุยกับ FC นะครับ อย่างเพจลำเพลินสตอรี่นะครับ ก็ได้พูดถึงเรื่องราวของสองรางวัลนี้ไว้อย่างน่าสนใจนะครับ โดยมีเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับน้องต้นข้าวนะครับ แรงเกินต้านต้นข้าวสุปรียาขึ้นแท่นตัวเต็งสองรางวัลใหญ่ การันตีมหาชนตัวจริง นาทีนี้ไม่มีใครฮอตเกินสาวน้อยมหัศจรรย์ต้นข้าวสุปรียา ล่าสุดทำวงการต้องสั่นสะเทือนหลังถูกเสนอชื่อเข้าชิง และขึ้นแท่นตัวเต็งอันดับหนึ่งคว้าสองรางวัลเกียรติยศแห่งปี ไทยรัฐที่สุดแห่งปี Thailand Top Vote ด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์และเสน่ห์ที่มัดใจแฟนเพลงทั่วประเทศ ส่งผลให้ยอดโหวตพุ่งทะยานทุบสถิติในทุกแพลตฟอร์ม ตอกย้ำภาพลักษณ์ลูกทุ่งมหาชน รุ่นใหม่ที่มาแรงที่สุดในปี 26 งานนี้เหล่าพ่อยกแม่ยกเตรียมเฮ เพราะออร่าผู้ชนะจับชัดเจนขนาดนี้ รางวัลใหญ่คงไม่หนีไปไหนแน่นอน ร่วมส่งกำลังใจและพลังโหวตให้น้องต้นข้าวสุปรียาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการเพลงไทยไปด้วยกันนะครับพี่น้อง ในช่วงเวลานี้นะครับ หลายๆ แพลตฟอร์มก็พูดถึงน้องต้นข้าวและสองรางวัลใหญ่นะครับ ที่จ่อคอหอยรอประกาศผลออกมานะครับ น้องต้นข้าวก็มีลุ้นทั้งสองรางวัลนะครับพี่น้อง มินก็ลุ้นใจจดใจจ่อเช่นเดียวกันนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งนะครับ ตอกย้ำความดังของน้องต้นข้าวนะครับ กรณีที่น้องต้นข้าวเดินลงจากรถตู้นะครับ แล้วก็ร้องเพลงนะครับ ก็มีดาวติ๊กต็อกนะครับ นำไปสร้างคอนเทนต์เล่นกันแบบเยอะแยะมากมายนะครับ เกลื่อนโซเชียลเลยนะครับ บางท่านก็เดินลงจากรถตู้นะครับ บางท่านก็เดินลงจากรถทัวร์ก็มีนะครับ เดินลงจากรถบัสก็มี เอาทำกันไปพี่น้องเอ้ย แอดมินเห็นแล้วก็นึกขำนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช่เพราะชื่อเสียงของน้องต้นข้าวก็คงจะไม่มีใครเข้าไปดูหรอกครับพี่น้อง FC คิดเหมือนกับแอดมินไหมครับ แอดมินเองก็ได้ติดตามดูทุกคอนเทนต์นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับพี่น้อง ดูไปขำๆ ไปนะครับ ก็ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรนะครับ เพียงแค่เดินลงรถแล้วก็ร้องเพลงก็แค่นั้น แต่แอดมินก็แปลกใจอยู่อย่างเดียวนะครับ คนเข้าไปดูเยอะกว่าช่องของแอดมินอีกนะครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับแอดมินต้องขอเรียกเหตุการณ์นี้เรียกว่าปรากฏการณ์เดินลงรถตู้นะครับพี่น้อง สำหรับเมื่อคืนนี้นะครับ น้องต้นข้าวก็ได้ทำการแสดงที่วัดสะพังลานนะครับ ตำบลสะพังลานนะครับ อำเภออู่ทองนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพี่น้อง แถวสุพรรณแถวภาคกลางน้องต้นข้าวตีแตกหมดครับ คนเยอะมากนะครับ FC ไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวเยอะมากครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่น้องต้นข้าวทำมาโดยตลอดนะครับ ก็คือการขึ้นเพจส่วนตัวนะครับ ได้กล่าวขอบคุณเจ้าภาพนะครับ ที่จ้างงานน้องต้นข้าวนะครับ น้องต้นข้าวก็จะขึ้นเพจขอบคุณโดยตลอดนะครับ สำหรับวันนี้วันที่ 21 นะครับ น้องต้นข้าวก็ยังไม่ได้แจ้งคิวงานนะครับพี่น้อง แอดมินก็เข้าไปดูในเพจของน้องต้นข้าวแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอนะครับพี่น้อง ก็ต้องลุ้นกันวันที่ 22 นะครับ น้องต้นข้าวมีคิวไปทำการแสดงที่จังหวัดระยองนะครับพี่น้อง ก็ติดตามให้กำลังใจน้องต้นข้าวนะครับ ไม่ว่าน้องจะไปทำการแสดงที่ไหนนะครับ ก็มีไลฟ์สดตลอดนะครับ เราสามารถติดตามได้ในทางโซเชียลนะครับ ภาพเสียงคมชัดนะครับพี่น้อง